คิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พ้อหน้า เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้ วันที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามบ่าวน้อยเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้บ่าวน้อยได้กลับมาพบพ้อกับพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากที่ บ่ได้ ออกหน้าจอ ไปหลายมื้อนะครับ โดนเติบนะครับ เกือบบ่ได้กินข้าวใหม่นะครับ พี่น้องปีนี้ <laughs> โอ้ยคักหลายครับพอถึงโรคภัยทุกมื้อนี่โอ้ยอันตรายแฮงเลยครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวน้อยประสบพบเจอมากับเจ้าของเองครับ คือไข้แขนขาบ่มีแฮงนะครับ ลอยไปเบิดนะครับ บ่ว่าสิเป็นสายตาก็แนมบ่เห็นนะครับ ที่หนักไปคือสายตาแนมบ่เห็นครับ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมานี่บ่สามารถสิ แนมเห็นเลยนะครับ มันเป็นภาพที่เบลอนะครับ แล้วก็บ่สามารถสิอ่านได้ ตอบเขียนได้อิหยังนี่เฮ็ดบ่ได้เลยครับ คือเบิ่งซื่อๆก็ตาลายแล้วนะครับ คุณหมอเพิ่นบอกว่า ถ้าบ่หายนี่สงสัย สิได้ตัดแว่นเด้อว่าซั่นโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดเทื่อนี้มันคือสิอุกนำอันแว่นตาแท้เนาะพี่น้อง <laughs> ไคแน่หายพี่น้อง หายเป็นปกติแล้วครับ สามารถมองเห็นได้ปกติกลับมาใช้ชีวิตแบบ คือเก่าได้แล้วครับ <laughs> สำบายใจขึ้นนะครับ สำหรับไข้นี่นะครับ มันเป็นไข้ แขนขาบ่มีแฮงนะครับ ลางคนนี่สิลุกบ่ได้เลยนะครับสำหรับบ่าวน้อยสิลุกได้ย่างได้ปกติ แต่ว่าสิหนักที่สายตานะครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับบางคนนี่สิ ลุกบ่ได้เลยครับ กอด เฟียหยังขึ้นนี่ลุกบ่ได้เลยครับถ้าย่างแล้ว ถ้ายืนแล้วก็ย่างได้เป็นปกติ แต่ว่าสำหรับคนที่ เป็นอาการแบบนั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะว่า ไอ้ ถ้าเกิดว่าอยู่ผู้เดียวนะครับ เกิดว่าอยู่ผู้เดียวประเทศนี้ไข้แบบนั้นน่ะ มันสิ ไปไสบ่ได้นะครับ ลุกบ่ได้ถ้าได้นั่งแล้วลุกบ่ได้อันตรายเลยครับ ไปกินน้ำก็บ่ได้ไปกินยาก็บ่ได้ อดตายซื่อๆนะครับ คืออันตรายนะครับ จั่งว่า มื้อนี้บ่าวน้อยก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังอาการไข้นี่ก็คือ มีอาการไข้ปวดหัวตัวร้อน บ่มีหวัดบ่มีไอ อันนี้คือ ไข้ขึ้นสูงแล้วกินยาปุ๊บ ละไข้ก็สิลดลง อันนี้คือบ่อันตรายนะครับ หมอเพิ่นว่า ถ้าไข้ขึ้นสูงแล้ว กินยา ยาแก้ปวดละยาแก้ปวดยาแก้ไข้แล้ว ไข้บ่ลดนี่คืออันตรายเพราะว่าเสี่ยงกับไข้เลือดออกหมอว่านะครับ แต่สำหรับไข้ตัวนี้นี่ ไข้ขึ้นสูงอยู่แต่ว่ากินยาแล้วก็ไข้มันก็สิลดลงเองนะครับ แล้วบาดนี้ ให้สังเกตเจ้าของเบิ่งว่าถ้า แขนขาเริ่มบ่มีแฮงนะครับ ฟ้าวไปหาหมอนะครับอย่าชะล่าใจ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ มันสิอันตรายนะครับ เพราะว่าโรคภัยซุมื้อนี้นะครับ โอ้มันอันตรายแฮงนะครับ จะว่าบ่าวน้อยก็มาฝากมาตอนพี่น้องมาเว้าสู่ฟังว่า อย่าพยายามให้ยุงกัดนะครับ คือเชื้อโรคตัวนี้มันมากับยุงนะครับ ยุง บ่าวน้อยเป็น ไข้แล้วที่นี่ยุงมากัดบ่าวน้อยแล้วที่นี่ คนต่อๆไปก็สิ ติดติดกันไป เพราะว่ายุงไปกัดนะครับ ระวังอย่าให้ยุงกัดนะครับเด้อ โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวน้อยครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยนำด้วยครับ เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ